อ่ะยิ้มหน่อย ชาเฮ้เฮ้ ชา เฮ้มือมา อ้าว เตรียมตัว ชา อ้าว ไป
เรียนภาษามีแห่ง
ชา
คนดีหายากเมื่อเช้าก็หาไม่เจอ
ขึ้นมา ชา แวะ
แอบส่องสาวๆไม่พักเลยเหรอ
ชา ยับ
ระวังตัวเนอะ
สามปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวไปคิกแตะ
ยังจำไม่ได้อะไรก็ไม่ทักเลือนติ๊ก
ไป ท่าแรกแล้ว ชา ครับ
ทั้งวันสักพักก็เข้ามาเฟซ
เฮ้ย โถนี่
ชอบมองสาวๆอกติ๊กเอลเอสทำทรงอัพเกรดทักแชททักไล
แวะ ชา เฮ้เฮ้เฮ้ จับพลิก แตะแตะแตะปึ๊บ
น์ แหมคิดว่าไม่รู้หรือว่าไปไหนมาถามที่ไรมาลอยหน้าลอยตาออกไปซ่อมรถอู่ไหนบอกมาหรือนัดเด็กไว้ทำเวลาซ่อนโทรศัพท์ไว้ซอกโซฟาหากวิ่งไปก็รอดพ้นสายตา
ชา เฮ้ยขึ้น โถนี่ ชา แวะ ชา ยับ หนึ่งสอง ไป ชา
อย่านะเดี๋ยวเหอะ
แตะ
ไม่ต้องมาแทะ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 น้ำมองแต่คนแซ่บแซ่บไปแซวไปแซ่บทำไม
ชา ขึ้น ชา ชา
พอถามก็แวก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 เถียงเราจนไฟแลบมีเมียไม่ใช่ของง่าย
เฮ้ ชา ยับ ชา แตะ ไป
ไม่ต้องมาแทะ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 ทำมา
ชาขึ้นมา
แล้วบอกไม่มีอะไร
เยี่ยม แวะไป
พอถามก็แวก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 เถียงเราจนไฟแลบไม่ให้ระแวงได้ไง
ไอ้ไอ้ ชาเฮ้ ชา ชา อ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้ออ้อ ชา โถนี่สะบัด ยับหนึ่งสองสามฮึ ชาแตะ
ยังจำไม่ได้อะไรก็ไม่ทักเลือนติ๊กต็อกทั้งวันสักพักก็เข้ามาเฟซ
ขึ้น อ่ะ โถนี่มา แวะ
ชอบมองสาวๆอกติ๊กเอสทำทรงอัพเกรดทักแชททักไล
ชา ยับเฮ้เฮ้ แตะแตะอือ
น์ แหมคิดว่าไม่รู้หรือว่าไปไหนมาถามที่ไรมาลอยหน้าลอยตาออกไปซ่อมรถอู่ไหนบอกมาหรือนัดเด็กไว้ทำเวลาซ่อนโทรศัพท์ไว้ซอกโซฟาหากวิ่งไปก็รอดพ้นสายตา
ชา ขึ้น ชา โถนี่ชา สะบัด ชา มัวแล้ว
อย่านะเดี๋ยวเหอะ ไม่ต้องมาแทะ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 น้ำมองแต่คนแซ่บแซ่บไปแซวไปแซ่บทำไม
แตะ ขึ้น ชา โถนี่มาสะบัด
พอถามก็แวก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 เถียงเราจนไฟแลบมีเมียไม่ใช่ของง่าย
แตะ ชา แตะแตะปึ๊บ
ไม่ต้องมาแทะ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 ทำมาเป็นเนียน
ชา ชา
แล้วบอกไม่มีอะไร
เฮ้ย ชาสะบัด
พอถามก็แวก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 เถียงเราจนไฟแลบไม่ให้ระแวงได้ไง
ย่ำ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  พลิก แตะ
ตั้งแต่คบกันมานะ
ฮึ อ้าว
ก็เห็นเจ๊แค่สองครั้ง
ครับไม่ผิดไม่ผิด
ครั้งแล้ว
โถนี่มา
ครั้งเล่า
สะบัด ย่ำพลิก แตะ โอ้โห เหนื่อยไหมล่ะ สะบัด
มาแทะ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 น้ำมองแต่คนแซ่บแซ่บไปแซวไปแซ่บทำไม
อ่ะ เฮ้ยสะ แตะ
พอถามก็แวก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 เถียง
เฮ้ย แม่เอาแน่นๆหน่อยแม่รอบสุดท้ายแล้ว
ไฟแลบ
ไอ้